สวัสดีครับพี่น้อง ทุกคนครับมี อีสานบ้านหนองไฮเด้อพี่น้องสิพามาเบิ่งพามาเฮ็ดกับดักหนูแบบนี้นะครับเด้อนี่เด้อเฮ็ดแบบใหม่ครับเฮ็ดได้ตัวเดียวเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้อันเดียวเลยเอาไปเลยหลายอย่างครับ ตัดเหล็กนี่ให้ได้เมตรยี่สิบแล้วก็มองงอเขาครับให้มันได้หกสิบเซนความสูงของมัน แล้วก็มาผูก ไม้ตัวนี้เจาะหูด้วยครับนี่ได้เจาะหูนี่ แล้วก็มาผูกไล่มันตัวนี้ครับให้มันติดกับเหล็กตัวนี้เอาไว้ ใส่ยางผูกครับ ถ้าจะใส่ยางผูกปั๊บ เชือกตัวนี้อย่าให้มันอย่าให้มันตึงหลายเลยครับเด้อ มันตึงหลาย สามารถใส่ได้หลายอย่างครับใส่จนพ้อนก็ได้ใส่หนูก็ได้ใส่เงี้ยก็ได้บ่ต้องใส่ก็ได้เงี้ยน่ะ ครับ แล้วนี้บัดเวลาเขาใส่แล้วเขาสิโกง มันมีไล่อยู่เนาะ อันนี้หัวคิดเจ้าของครับกำลังเฮ็ดใหม่ หลังจากใส่ ลวดมันก็บ่ค่อยถูกดอก ก็เลยมาเฮ็ดแบบใหม่อีก นี่ครับเฮ็ดแบบนี้ครับ แล้วบัดนี้ ข้างล่างนี่มันสิ มันสิสอดมาเป็นหูครับ มันสิเป็นบ่วงครับ มันเป็นบ่วงครับ เป็นบ่วงปั๊บ เฮ็ดเป็นมันสิเป็นบ่วงแบบนี้ครับลักษณะนี้ ปักลง อันนี้เฮาเฮาเฮ็ดยาวไว้เพื่อปักลงดินเด้อครับเด้อ บัดนี้พอแต่ มันได้แบบนี้แล้วเดี๋ยว เอาขวดให้พอดิ เดี๋ยวเดี๋ยวขวดก่อน พอจะได้แบบนี้แล้วบัดนี้ถ้าเป็นสมมุติหนูมันแล่นเข้ามาเนาะมันเข้ามามันก็เข้ามามันก็สิเหยียบตัวล่างนี่ นี่ มันสิติดเลยครับเออ มันสิติดปั๊บเลย แล้วบัดนี้ มาเบิ่งตัวนี้นะเฮ็ดไว้นี่ นี่ให้เฮ็ดใส่ไว้ต่ำๆมันสิเป็นหู อันนี้ เข้ากับปักลงลึกๆนะครับให้มันเหลืออยู่หน่อยเดียวให้มันเหลืออยู่ต่ำๆก็บ่เหยียบได้ แล้วบาดนี้ ถ้าใส่พังพอนนี่ก็คือกันกับใส่เลี้ยงกันจัก สี่อันห้าอันก็ได้นี่เลี้ยงที่คนมักต่อพังพอนเนาะ เนี่ยใส่ไว้นี่ เลี้ยงไว้ คือเห็นเขาใส่ YouTube เนาะแต่ว่าอันนี้ เฮาใส่เกิดว่าเฮาได้ไปใส่ YouTube นำเขาเนาะ มันก็สิแล่นเขานี่แหละครับ บ่ต้องใส่เงียครับถ้าถ้าคิดว่าสิใส่เงียดักจนพ้อนก็ บ่ยากครับ ขุดหูครับ ขุดหูได้ครับแล้วก็ มันสิเป็นลักษณะนี้ครับ นะติดครับบ่มีอยู่ครับ เนี่ยตัวนี้กัน เนี่ยบ่มีอยู่ครับ เฮ็ดตัวเดียวแล้วหลายอย่างเลยครับนี่ บ่ต้องย่านว่าสิบ่ถือว่าแต่มัน เข้ามา นี่แหละครับเฮ็ด แบบนี้ครับ หวังว่าพี่น้องคงสิเข้าใจเนาะครับมื้อนี้พามาเฮ็ดแบบนี้ ผมก็เฮ็ดไว้ได้ ยี่สิบอันแล้วครับนี่แต่ว่ายังบ่ทันได้ไปลง ก็ไปใส่แหน่อยู่ นี่เด้อสมมุติทางหนู เอาอันนี้เป็นทางหนูครับ <coughs> เนี่ยเอาเอาตัวนี้เป็นทางหนูเนาะ อืม อันนี้สมมติว่าเป็นทางหนูเหรอ มันตัวนี้มันสิพอดีครับเฮาสิเสียบคอมไว้เลยเนี่ย เฮาสิเสียบคอมพอดีเลยครับ หนูแล่นมามันก็แล่นนี่ละคันที่ดักใส่ คันสิใส่เงี้ยหนูก็ใส่เป็นเขาก็ได้เฮา ห่างไว้เลยปุ๊บเฮาก็เอาเขาโรยครับโรยโรยโรย บ่ต้องหลายดอกน้อยๆพอมันกินแล้วมันก็คาบ กินแล้วมันก็ตายตายตายมันก็กินหากินไปก็ไปเหยียบมันก็ลั่นถือครับ รับประกันได้ครับตัวนี้ เฮ็ดตัวเดียวแล้วหลายอย่างครับ หรือพี่น้องมีความคิดแบบใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับ เด้อสำหรับมื้อนี้ก็ บอกซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวจังค่อยเบิ่งใหม่สำหรับ มื้อนี้ก็มื้อหลังจะค่อย เบิ่งคลิปตัวใหม่นะครับเนาะซอยกดไลค์กดติดตามให้ผมในเด้อครับเด้อสวัสดีครับ